เล่นไปพวก เอ้า เฮ้ยกดผิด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 เอ้ย เฮ้ย กดผิดจะแบนโอ้แม่ง โอ้อะไรวะเนี่ยทีบกูไอ้ โอ้ จะแบนแม่งมันกดให้กูฮะฮะ โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ วันวัน โอ้ยโอ้ไอ้เหี้ยโอ้ โอ้ย มึงก็ขอเออกูขอโทษละกันไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งกูกูกูจะกดแบนไงพวกนายอ่ะมึงหยุดมึงอย่าพึ่งท้อดิวะพวกฮะยอมยอมมึงอย่าพึ่งท้อไม่เป็นเหรอฮะมึงจะรีบท้อไปทำไมกูทำหน่อย ฮะ ไอ้สัตว์ จะรีบท้อไปทำไมพวกโอ้ไอ้เหี้ย อ่ะเอ้า อะไรของพวกมึงเนี่ย โอ้ยเหี้ย กูโยนให้โอ้ไอ้สัตว์กูว่าเบื่อมึงเหมือนกันนะมึงออกไปไปไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงเป็นโรคควยอะไรฮะไอ้เหี้ยมันจะโยนทำส้นตีนอะไรเนี่ยฮะนี่มันแรงไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงอยู่ดีๆไม่เป็นเหรอฮะมึงตั้งใจเล่นสักเกมไม่ได้เหรอฮะกูหัวร้อนมาหลายเกมแล้วมึงเข้าใจกูไหมไอ้สัตว์ ไอ้เด็กเหี้ยโอ้ย แม่ง กูแต่เอา อะไรแรงแล้วมึงจะมาทำไมไม่เป็นอะไร อะไรก็กูบอกว่ากูเล่นไม่เป็นไงแล้วกูกดกูจะกดแบนกูไม่ได้กดจะขอเล่นมึงได้อ่านแชทที่กูพิมพ์ไหม ฮะ อะไร มึงนั่นแหละไอ้ควายขยะพ่อมึงไงไอ้สัส พ่อมึงตายได้เย็ดแม่ควาย ควาย เขาเผาพ่อมึง ควายกูเบื่อไอ้เหี้ยเอามาไอ้สัส มึงมึงมึงไม่ต้องพิมพ์ไอ้เหี้ยมึงมาเปิดไมค์คุยกับกูเลยกูเบื่อไอ้เหี้ยกูเบื่ออย่างมึงยืนอะยืนแล้วก็อ้ออ้ออ้าวคุยคุยคุย ดูดิไอ้เหี้ยมันเบื่อฮะ ไอ้สัส ไอ้เหี้ยแม่ง เอามา ไม่เป็นไรมึงขำตอนนี้เหรอฮะ ไอ้เหี้ยสู้ๆเขาทุกคนแบกภาระกันเออไอ้เหี้ยสู้ๆไปดิวะพวก อ้าวอะไรของมันวะ ลาตึงๆ โอ้ย โง่ไอ้เหี้ยอะไรพวกฮะ ไอ้ไรเฮ้ยมึงด่าเขาหรือบ้างดิแบบกูขอจะเจ็บดิวันเนี้ยไอ้เหี้ยรู้ไหมไอ้เหี้ยแม่งมัน
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
เฮ้ยมาหนึ่ง เฮ้ยพวกมึงมึงมึงด่ามึงมึงด่าคำอื่นได้ไหมไอ้เหี้ยกูกูเบื่อว่ะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนในแชทเขาเบื่อเนี่ยคนในทีมเดี๋ยวเบื่อนะเว้ยโอ้ยชิบหายอันติไม่ถึง มึงด่าเขาอื่นบ้างดิพวก มึงพิมพ์อยู่คำเดียวเนี่ย อ่ะมึงพิมพ์คำอื่นบ้างพวกเดี๋ยวคนในทีมเบื่อเดี๋ยวคนในทีมเบื่อ เอาพิมพ์คนอื่นบ้างพิมพ์คำอื่นบ้าง เร็วเร็วเร็ว เออ เฮ้ยมึงอย่าพิมพ์แต่เดิมดิพวกพิมพ์คำเดิมมันน่าเบื่อนะเว้ย นะนะพวก นะนะนะมึงคิดคำใหม่ดิ <laughs> แตก ว้า เฮ้ย อุจิ ไหนครับโค้ชผมเก่งไหมครับ ไอ้เหี้ยมันเยอะด้วยช่วยกูด้วยวะจะแบบไหน เอาไปจะคุยอะไรได้แครี่อะไรวะเฮ้ยไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย คุณโค้ชครับทำไมทีมเรามันด่ากันขนาดนี้ หวัดดีครับเป็น ว้าไปถึงไอ้เหี้ยมันมี skill หนึ่งแน่เลยโอ้ย ไปละ ไม่นะเอา ตีป้อมตึงๆโอ้ยสู้ชีวิต สู้ชีวิตอ๋อ ทำไมมูหลาเราโมโหอ่ะน้องโอ้ย เอา ชิบหายแล้วโปรแกรมแม่แก้วช่วยหนูด้วย โยนปะเนี่ยอ้า อ้าเฮ้ยกูยังไม่ตาย โค้ชครับ ผมเหงาจังเลยเฮ้ย ดูดูดูโค้ชผมรับแล้วโค้ชผมรับแล้วผมรับแล้วโค้ชภูมิใจตัวผมที่ครับ เนี่ยโค้ชดูโค้ชต้องภูมิใจในตัวผม โอ้ยโค้ชผมตามไม่ทันโค้ชโค้ชไปโค้ชโค้ชรอไว้โค้ชเฮ้ยเฮียจบได้ไหมเนี่ย เฮ้ยจบได้เหรอ เอาเรื่องแล้วเนี่ย ว้า เฮ้ย ว้าโค้ชภูมิใจตัวผมหน่อยดิพิมพ์สักสองสามคันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทันไหมเนี่ยเฮ้ยทันอยู่ทันอยู่น่าจะทันแหละโค้ชพิมพ์ก่อนจบไปหน่อยดิโค้ชเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเหงานะเว้ย เนี่ยโค้ชเนี่ยโค้ชเนี่ย เนี่ยโค้ช อ่ะ เดี๋ยวผมเหงานะโค้ชอะ